หน้าเฮาดึงมาแล้ว คอเฮาดึงมาแล้ว วันนี้เฮามาดึงยกคิ้วยกหน้าผาก เทคนิคส่องกล้องไล่รอยแผลนะครับ บอกได้เลยว่าบ่ได้มีแผลตรงนี้เลยนะครับ ก่อนมาทำเนี่ยครับ ของแม่มีเรื่องของคิ้วตี้มันตกเยอะมากนะครับ หนังต๋าตี้บ่ค่อยชัดเลย แล้วก็ตี้สำคัญมีเส้นบริเวณจมูก แล้วก็หน้าผากมีริ้วรอยเนาะ อันนี้คือเทียบให้ดูชัดๆ เลยนะครับ ภาพก่อนทำของวันนี้กับหลังทำทันทีนะครับ จากคิ้วตี้มันตกตี้มันหย่อนคล้อยนะครับ ต๋อนนี้คิ้วยกขึ้นมา ชั้นต๋าดูสวยคมชัดมากๆ เลยนะฮะ แล้วก็บริเวณรอยเส้นตี้บริเวณสันจมูกต๋อนนี้ก็ตึงมากๆ หลายคนอยากจะฮู้ว่าก๋านผ่าตัดยกคิ้วส่องกล้องมันคือแบบไหนเนาะ มันคือเทคนิคในก๋านตี้เฮายกคิ้วตรงบริเวณนี้นะครับ ด้วยก๋านตี้เฮาซ่อนแผลไว้บริเวณไรผม จะเป๋นรอยแผลเล็กๆ ตี้สุดเลยนะครับ นี่คือรอยแผลนะฮะ นี่คือรอยแผลนะฮะ แล้วก็นี่คือรอยแผล รอยแผลเล็กมากๆ นะฮะ เห็นไหม รอยแผลนะฮะ รอยแผลเล็กมากๆ เลย เราซ่อนไว้ตรงไรผมนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้คนไข้ดึงหน้าแบบไร้รอยแผลนะครับ โดยเทคนิคการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ หรือว่าในภาษาแพทย์เรียกว่าเทคนิคการทำ endotine นะครับ ตรงหางต๋านะครับ เฮาจะเห็นเลยว่าหางต๋ากับคิ้วของคุณแม่มันมีหางต๋าตี้ตกเยอะมากนะครับ แล้วก็มีริ้วรอยตรงบริเวณสันจมูก แล้วก็ริ้วรอยหน้าผาก อันนี้หลังทำเลยนะครับ เทียบให้ดูชัดๆ เลยว่าต๋อนเนี้ยหางต๋าตรงนี้หายไปเรียบร้อยละ จากหางต๋าแบบอี้นะครับ ต๋อนนี้หางต๋าหายไปแล้ว คิ้วก็ยกสวยแล้วนะครับ ริ้วรอยบริเวณสันจมูกต๋อนนี้ก็ตึงขึ้นมานะฮะ หน้าสวยหน้าตึงมากๆ เลย อ่ะ เทียบดูแหมกำ ต๋อนนั้นดึงหน้านะครับ กระเปาะแก้ม ร่องแก้ม ต๋อนนี้กระเปาะแก้มตรงนี้หายไปแล้ว คอก็ดูตึงจากตี้มันมีเส้นๆ ตรงนี้นะครับ คอต๋อนนี้ก็หายไปแล้ว แม่เห็นหน้าตั๋วเองแล้วเป๋นจาใดพ่องเอ่ย
หน้าตั๋วเองแล้วฮู้สึกว่าความแตกต่างเกิดขึ้นเยอะเลยเจ้าหลังจากตี้บ่ได้ทำนะเจ้า
โอ้โห
เฮาใจ๋ฟูขึ้นมาเลย ฮู้สึกภูมิใจ๋ว่าคุณหมอเนี่ยทำได้ดี เปลี่ยนหน้าเฮาหื้อเป๋นหน้าใหม่ตี้สวยขึ้นเจ้า
โอ้โห ต๋อนนี้ทายอายุบ่ถูกนะ บ่บอกเลยว่าวันเนี้ยหน้าเด็กลงไปกี่ปี๋ แต่อยากจะหื้อดูเอาเองเนาะ
เจ้า
ว่าจากก่อนมาแล้วก็หลังทำแล้วนะครับ ของก๋านผ่าตัดดึงหน้าดึงคอชั้นลึกหลังทำครบ 3 เดือน ร่วมกับวันนี้มาผ่าตัดยกคิ้วส่องกล้อง ยกหน้าผาก ยกคิ้วยกเปลือกต๋าขึ้นนะครับ ทำหื้อหน้ายิ่งสดใส เติมความสวย เติมความสุขหื้อกับตั๋วเองในวัย 69 ปี๋นะครับ อายุเป๋นเพียงตั๋วเลขมากๆ เลย บอกได้เลยว่าเป๋นอีกหนึ่งผลงานตี้เฮารู้สึกภูมิใจ๋ ภูมิใจ๋มากๆ กับคุณแม่คนนี้นะครับ อายุ 69 ปี๋แล้ว แต่ว่าบ่ยอมหยุดสวยเนาะ
บ่ยอมหยุดสวยเจ้า ผู้หญิงบ่ยอมหยุดสวย เพราะนะ คนใดอยากสวยก็ต้องมาตี้ทรงพล โดยเฉพาะเทคนิคก๋านส่องกล้อง เจียงฮายยังบ่มีเลยนะเจ้า
เห็นผลงานแล้วหายเหนื่อยมากเลย อ่ะ
หายเหนื่อย
ยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบอกเลยว่ายกนิ้วให้เลยครับ คุณแม่ท่านนี้นะครับ วันนี้มาเป๋นแรงบันดาลใจ๋ให้กับทุกๆ คนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณแม่ล่ามากๆ ตี้ไว้วางใจ๋นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ตี้ติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบายคุณแม่ โอ้โห บ๊ายบายครับ โอ้โห